สำรวจเรือหลวงประเส ครับนี่เรือ หลวงประเส มันสะท้อนแสงนะ เนี่ย คนปืนยิงป้ายเดินป้าย
อุ้ยพ่อมันจะผุลงไหมอ่ะ
เดินต่อไปเดินต่อไป ไม่พู ให้
เยี่ยมมาก
แดดส่อง สะท้อน ปืนใหญ่
มีกระสุนอยู่ในนี้ด้วย
ไม่มีหรอก
นี่เห็นตูดอ่ะ
ไป ต่อไปต่อไป เดิน ชมเรือนี่เรือหลวงประแสครับ เรือหลวงประแส เรือหลวงที่ ปลดประจำการไปแล้ว
ไม่ถึง
อันนี้ชั้นบนเรือ ไปแล้วนะครับเราจะไปอยู่ตรงที่เขาเรียกอะไรที่บังคับเรือ
พ่อมันจะผูแล้วมันหนูจะตกไหมอ่ะ
ไม่ตกครับเข้าไปได้เลยนี่เราอยู่บนหัวเรือเลยครับเนี่ย
อันนี้คือหัวเรือเหรอ
ใช่ครับเอาไปเลย
ไม่มีกระสุนด้วย
นี่คือ
โอ้
ระวังร่วงนะครับ มันเก่าแล้วนะครับมันผุแล้วนะครับ
มีพวงมาลัยหลุดด้วย
เก่าไปแล้วนี่
พ่อลงเถอะหนูเสียว
แป๊บนึง
หนูเสียว
นี่ครับ ไปเสียวแล้วครับแมนยูเสียวแล้วนี่บนเรือ นี่
จะถ่ายก็ถ่ายไปคนเดียวหนูลงคนเดียว
จับดีๆนะครับ <laughs> เฮ้ยอย่ากระโดดอย่ากระโดดลงดีๆใช่มันเขาเรียกว่ารูอะไรในน้ำเวลาน้ำมันเข้าเรือเขาก็ระวางเขาเรียกเรือรูระวางน้ำเวลาน้ำมันเข้าใต้เรือมันก็จะพ่นออกมาให้น้ำมันเกินตรงส่วนนี้ ไปเดินไป
ก็ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเอาไปลงให้แมนยูเอาไปลงใน YouTube เรือหลวงประเส ครับ
หนูลงแบบยูทูบเบอร์ไม่เป็นอะ ลงแบบที่ตัดต่อ